เต็มที่เลยนะเต็มที่เลยนะทุกคน อ่ะเติมนะ
น้อง เดี๋ยวซื้อไปได้หมดวะ
หาอะไรมากระแทกปากกูหน่อยดิ
เล็บสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เจ้าของร้าน มีอะไรกินเปล่าวะ
พอดีว่าร้านผมปิดอ่ะ แล้วควรพี่ไปหาที่อื่นนะครับ
มึงก็จัดให้กูหน่อยสิ น้องๆกูหิวแล้ว
ถ้าหิว มึงก็พาน้องๆไปสั่งแก๊ปฟู้ดดิ191อ่ะโทรเอง
มึงก็โทรให้กูหน่อยดิ กูจะกินที่เนี่ย
มึงก็โทรเองดิ191อ่ะ
Happy Birthday ว่ะน้องชาย
ไปพี่ไป เดี๋ยวจัดเต็มให้เลยเดี๋ยวนั่งก่อนนะเดี๋ยวให้น้องๆนั่งก่อน นั่งก่อนเลยนะนั่งก่อนเลยนะ นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย
อาหารมาแล้วจ้า
เต็มที่นะพี่ไม่พออะไรก็สั่งเลยนะ ครับมาช่วยกันหน่อยพี่ขอบคุณมากเลยนะฮะ คุณ ไปดูน้องๆเต็มหน่อยพี่
มาแล้วจ้า
อาซอเดี๋ยวนี้กินอะไรมาสวยขึ้นเยอะเลยนะ
แหมปากหวานนะเนี่ยกินเยอะๆเลย
โอเค
กินเยอะๆนะทุกคน
เต็มที่เลยนะเต็มที่เลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวนะ
น้อง เดี๋ยวซื้อไปได้หมดวะ
หาอะไรมากระแทกปากกูหน่อยดิ
ตับไตไส้พุงต้องกันบันท่าวะ
ครับครับมาแล้วครับพี่ ครับสวัสดีครับเดี๋ยว โต๊ะนี้ก่อนเลยนะครับตรงนี้ครับ พี่สลอเชิญเลยครับ เหมย เหมย เดี๋ยว ดูแลพี่เขาหน่อยนะเดี๋ยวพี่ไปดูโต๊ะนู้น
รับอะไรดีคะ
เอาเบียร์ให้พี่หนึ่งลังแล้วก็ เอาอะไรมาก็ได้
เดี๋ยวสิ
ได้ค่ะ
เฮ้ยพี่ ผู้หญิงเมื่อกี้น่ารักดีว่ะ สเปคพี่เลยเว้ยพี่เนี่ยชอบ
<laughs> จัดไปพี่อย่าให้เสีย
เบียร์มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิจ้า เทให้พี่ก่อนดิ
อ๋อได้ค่ะ
เนี่ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยน้อง เอากับแก้มมาให้พี่ด้วยสิ ถั่วลิสง หรือ อะไรก็ได้อะที่มันเป็นกับแก้มอะน้อง
ค่ะค่ะ
ทำไมของที่พี่สั่งไปไม่มาสักทีวะ อันเนี้ยพี่สั่งถั่วลิสงด้วย ถ้าพี่สั่งมะม่วงมันไม่รอเป็น10 ปีหรอวะ
น้อง น้อง
ครับครับต้องการอะไรครับพี่
กูต้องการให้มันเร็วหน่อยอ่านที่กูสั่งไปอ่ะทำไมช้าจังวะ เรื่องไม่ปลุกเอง
ขอโทษนะครับพี่พอดีว่าวันนี้ในครัวคนเยอะหน่อยครับเดี๋ยวผมเร่งให้นะครับพี่
มึงรู้จักหรือเปล่า พี่พัดอ่ะ มึงรู้ป่ะคนนี้พัดตกสามเขื่อน
ครับพี่พัฒนะครับโอเคครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะพี่ เดี๋ยวผม ชนแก้วขอเพื่อพี่นะครับ นะครับกินนะครับพี่เดี๋ยวหมดแก้วเลยนะครับพี่
ไอ้นักข้อสอบมา มึงไปเรียกผู้หญิงเมื่อกี้มาหน่อยดิ
เดี๋ยวสิ
ครับพี่ครับ ไหน ไหมครับ
จ้าจ้ามาแล้วจ้า ค่ะ
ไปเข้าไปดูในครัวหน่อยสิพี่เขารออ่าน
เฮ้ย ใครสั่งให้มึงไปวะ แหมเพิ่งรู้จักกัน นั่งดื่มเบียร์กับพี่หน่อยดิ
เออ
เฮ้ย เจอเบียร์น่ะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวแกมา
เอาอย่างนี้นะครับคุณพิพัฒน์พัฒโตคือว่าน้องเขาอ่ะดื่มเบียร์ไม่ได้ดื่มแบบนี้ดีกว่านะครับ
เฮ้ย
มายุ่งอะไรด้วย
เอาอย่างนี้นะครับพี่
ปุบปะ ยังไงอะ วันนี้น้องเขาต้องดื่มกับกูเว้ย
พี่พัดคะคือน้องดื่มเบียร์นี้ไม่ได้จริงๆค่ะ ถึงแม้เราจะดื่มด้วยกันไม่ได้เราก็เป็นเพื่อนกันได้จริงไหมคะ ส่วนอาหารพวกนี้วันนี้น้องเลี้ยงเองค่ะ
เอางี้ เดี๋ยวน้องช่วย จุดบุหรี่ให้พี่หน่อย แล้วพี่จะถือว่าเรื่องในวันนี้เราเจ้ากัน โอเคไหม เอ๊ะ ขอบุหรี่กับไฟแช็กหน่อยดิ อุ้ย ตกอ่ะ มึงคิดว่าสงกรานต์เหรอวะ เหี้ยเปียกยันรูตูดเลยอ่ะ <laughs> แต่ชอบอ่ะแม่งซาดี
สร้างไม่สร้างไม่รู้ ต้องลองดู
ใครมาสร้างแถวนี้วะ มึงสองตัวเหรอ
พี่เสือไอดี ชาแนล
มึงรู้จักกูด้วยเหรอ แล้วมึงเสือกไม่รู้จักพี่ต่อวันไหม
พี่ต่อครับผมขอโทษนะพี่ผมไม่รู้จักพี่ต่อขอโทษนะพี่
มึงมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ที่มึงเทเบียร์ใส่น้องสะใภ้กู มึงจะรับผิดชอบยังไง มึงจะชดใช้100,000หรือ200,000หรือชดใช้1 ล้าน มึงหัวมึง ต่อไหนไหนวันนี้ก็วันเกิดมึงละ กูเซอร์ไพรส์มึงตอนนี้เลยแล้วกัน กล้อง
ครับได้
เอาเค้กมาเด้
นี่ครับนาย
อวยพรให้น้องชายกูหน่อยดิ เฮ้ยพร
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.